มณะโกลาศรัทธาผู้ข้าตังหลายตังหญิงและตังจายตี้ได้ นบพระเจ้าก้าวเข้ามาเปื้อจะดาเครื่องกิ๋นกว่าตานปริปูรณก๋านเสร็จเมี้ยนแล้ว ศรัทธาผู้ข้า ก็มีหัวใจ๋ผ่องแผ้วชื่นเจยบาน จึงได้นำเอาเครื่องไตยา วัตถุตานมาตาปันนาก๋านตั้งไว้ยังก๋างสองหน้าพระติตะไล รัตนพระแก้วพระเจ้าแก้วสามสิ่งประจักษ์ถวายตานแด่องค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้า พระสัทธรรมเจ้า พระสาวกสังฆเจ้า ว่าสันนั้นแต๊ดี อาลี อิมินา กตปุญเญนะ ผลานิ ด้วยอำนาจเตชะบารมีกุศลผลบุญตานศรัทธาผู้ข้า ตังภายในและภายนอก ตังภายในหมายมีพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระราชธรรมาลังการ มหาเถระตี้ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปาง ได้เป๋นต้นเป๋นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยหลวงพ่อ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราช